ก้านสวิตช์ที่ปัดน้ำฝนและที่ฉีดน้ำล้างกระจกติดตั้งอยู่ทางด้านซ้ายของพวงมาลัย เมื่อเลื่อนก้านสวิตช์ลงหนึ่งขั้นที่ปัดน้ำฝนหน้าจะทำงานแบบเป็นจังหวะ บิดก้านควบคุมเพื่อปรับช่วงจังหวะการทำงานของที่ปัดน้ำฝน และถ้าเลื่อนก้านสวิตช์ลงอีกหนึ่งขั้น ที่ปัดน้ำฝนหน้าจะทำงานแบบต่อเนื่องที่ความเร็วต่ำ ถ้าเลื่อนก้านสวิตช์ลงไปอีกหนึ่งขั้น ที่ปัดน้ำฝนหน้าจะทำงานแบบต่อเนื่องที่ความเร็วสูง เมื่อดันก้านสวิตช์ขึ้นจากตำแหน่ง Off ที่ปัดน้ำฝนจะทำงานหนึ่งครั้ง ที่ปัดน้ำฝนจะทำงานต่อเนื่องในขณะที่ยกก้านสวิตช์ปัดน้ำฝนขึ้นจากตำแหน่ง Off ค้างไว้ ถ้าดึงก้านสวิตช์ปัดน้ำฝนเข้าหาตัว จะเป็นการฉีดน้ำล้างกระจก และที่ปัดน้ำฝนหน้าจะทำงาน สวิตช์ที่ปัดน้ำฝนกระจกหลัง จะอยู่ที่ปลายของก้านสวิตช์ที่ปัดน้ำฝน ถ้าบิดสวิตช์ที่ปัดน้ำฝนกระจกหลังหนึ่งขั้น ที่ปัดน้ำฝนกระจกหลังจะทำงานแบบเป็นจังหวะ ถ้าบิดสวิตช์ไปอีกหนึ่งขั้น ที่ปัดน้ำฝนกระจกหลัง จะทำงานแบบต่อเนื่องที่ความเร็วต่ำ และหากท่านดันก้านสวิตช์ที่ปัดน้ำฝนไปด้านหน้า จะเป็นการฉีดน้ำล้างกระจกที่กระจกหลัง และที่ปัดน้ำฝนหลังจะทำงาน